เอาเทผมหน่อยพี่เทผมหน่อยเอาเดี๋ยวผมถอยให้ เอาดิคอนเทนต์จัดเลย คอนเทนต์จัดเลย <laughs> ดูเลยคอนเทนต์จัดอ่ะ เอาคอนเทนต์ดิ เทดิพี่เอาเท เอาเทดิมึงอ่ะเอาพี่เฮ้ยไม่ใช่เทดิพี่เอาเทดิมึงขับเป็นไหมนะ ขับไม่เป็นอีกเอายังไงเอายังไง เอายังไงเอาเทได้ไหมเอาโอ้โห ดูดิเอาหมดแล้วนะเอา คนสูงเกินเหรอ เอายังไงเอาเทดิ เทเอา เทดิ เอาเทแล้วเฮ้ยไม่ใช่คนละคัน เอาเทดิพี่ เอามึงไม่เทให้วะ มันเต็มแล้วเหรอเอา เทดิเอา มาเทหน่อยวะโอ้ยโดน โอ้อะไรวะมันไม่เทให้เราเลยพระเจ้าวะ ทำไมอ่ะอุ้ย อันนี้หมดเหรอ <laughs> ปูนหมดเหรอเอาได้ โอ้หมดยังไงปูนยังเหลืออยู่เลย เอาเดี๋ยวผมไปนั่งข้างเขาดีกว่าพระเจ้า ยังไม่หมุนว่ามันยังเหลืออยู่มันยังหมุนอยู่เลยถ้าอันนี้ถ้ามันหมดอ่ะมันจะไม่หมุน นะครับผมถ้ามันหมดแล้วมันจะ ถ้ามันหมดแล้วมันจะ ไม่หมุนแต่ถ้ามันเอ๊ะแต่ถ้ามันยังไม่หมดมันจะหมุนอยู่นะครับผม ไปครับป้า พอแล้ว คอนเทนต์พอแล้วครับผม โอ้ยใจเย็น เดี๋ยวรออันนี้นะครับรอยกของ รอยกของแล้วกันนะครับ เรียบร้อย ดูเขาอันนี้ไปดูเขาทำงานไป เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนใกล้เสร็จแล้วกันเลยแล้วกันนะโอเค จากนั้นเราจะตัด เอาทำไมอ่ะ งานทำไมเก็บอย่างนั้นนะ ปูนมันก็เหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมวะ ปูนมันก็เหลืออยู่มึงจะเก็บไปไหนอ่ะ อ๋อมันใกล้เกินมันใกล้เกิน มันใกล้เกินไป ใช่ปะ เอาไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาก็ไม่เอาอ่ะ เอายังไงต่อพี่ อ๋อให้คันนี้เทคันเดียวใช่ปะ อ๋อได้ เดี๋ยวเรารอไอ้นี่แล้วกันนะ เรารอ เดี๋ยวผมทำงานนี้เสร็จผมพอแล้วกันนะเดี๋ยวเอาวิดีโอหน้า เดี๋ยวค่อยไปงานหน้ากันต่อ <laughs> ขับรถขุดนะครับผม ทำคอนเทนต์เหมือนไอ้นั่นไง <laughs> เหมือนคนนั้นไง อะไรวะ ทำคอนเทนต์เหมือนคนนั้นอะ ทำคอนเทนต์เอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมปูนหมดเหรอ ทำไมวะปูนหมดเหรอ มันใกล้จะเสร็จแล้วพี่ก็เทไปเลยคันเดียวนะคนอื่นเขาจะได้ไปเตรียมงาน เอาทำไมวะ ใกล้จะเสร็จแล้วก็อันนี้ไปเลย ใครคือหัวห้องวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะใครมันคือหัวห้องวะ อ๋อผู้หญิงคือหัวห้องนะครับ ตัวผู้หญิงคือหัวห้องนะครับไม่รู้เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่านะ เสร็จเร็วๆๆมันใกล้จะเสร็จแล้วนะเร็วๆดีโอ้โห เร็วๆดีพี่ มันขับเหมือนเขาขับไม่เป็นเลยวะ เหมือนเขาขับไม่เป็นเลยอ่ะ นะเราก็อยู่ในรถไปนะครับ ครับ ชักช้าจัดเลยอ่ะพี่เร็วๆดิ ฮะ ตาดัดเตา เร็วๆเขาจะมาทำอย่างอื่น น่าจะเทชั้นต่อไปอีกนะครับว่านะ โอ้โห 99% เหลือตรงนี้อ่ะ มันเหลือตรงนี้มันเหลือตรงนี้ โอ้ยผมเอาไปเอา มาอันนี้มีประโยชน์แล้วนะอันนี้มีประโยชน์แล้วนะทีนี้นะมันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไง มันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไง มานี่ใส่ มันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไง มาใส่อันนี้ มาใส่ดิ โอ้แล้วมึงเทอะไรสูงยังน่ะ มันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไงไอ้มีประโยชน์แล้วเห็นไหมเราต้องรู้งานนะครับ เราต้องรู้งานเนี่ยเห็นไหมถ้าเรารู้งานเราจะนี่อันนี้มีประโยชน์ทันทีเลยเนี่ยเห็นไหม มีประโยชน์ชิบหายเลยเนี่ยเพราะว่ามันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวแล้วไอ้รถคันนั้นไม่ถึงเห็นไหม <laughs> ผมมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม เราต้องมีประโยชน์นะครับผม อันนี้เขาไปซื้อของรอยัง ผมมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพระเจ้าเอ้ย อ๋อเดี๋ยวโอ้ได้ เดี๋ยวผมไปขับเครนแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเอาไอ้นั่นมาส่ง รอเขาเอาของมาส่งนะครับเอา พี่จะขับไปไหนอ่ะ มันจะขับไปไหนวะน่ะ มันจะขับไปไหนอ่ะ <laughs> เอาไปไหนอ่ะเอาออกเหรอ โอ้นู่นเขาเอาของมาส่งแล้ว โอ้พี่เอ้ยพี่จอดอะไรไกลจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดนี้ก็เอ้ยโอ้โหผมไกลเกินลูกพี่ เอาเดี๋ยวผมติดแล้วเนี่ย มันจอดไกลเกิน ปึ๊บลงมาครับลงมา เอาเฮ้ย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  ทำไมมันไปอยู่นู้นน่ะ เอา แล้วไอ้นี่ก็ยางยืดเอาไอ้หมัดยางยืดเอา แล้วทำไมมันไปอยู่นู่นวะแล้วมันไปอยู่ไหนอะเอาลอยเอาไปอยู่บนนู่นอีก เอาภาพไม่ตรงเหรอวะ ภาพไม่ตรงเหรอผมงงมากเลยอะ เอ้าภาพไม่ตรงเหรอวะ เอาอะไรวะผมงงมากเลย อ๋อเขาวางไว้ตรงข้างบนเลยนะครับ เอาอะไรวะทำไมมันยืดอย่างนั้นน่ะ ทำไมมันยืดอย่างนั้นน่ะ โอ้อะไรวะ มันคืออะไรอะหมัดยางยืดเหรอ ผมงงมากเลยเมื่อกี้ยืดยืดหือ ยืดยืดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแล้วอันนี้ผมไปวางไว้ไหนวะน่ะอ๋อนั่นตรงนี้ตรงนี้โอ้ย ตกใจหมดไอ้บ้าไฟสว่าง ปั๊บโอเค ว่ากันไปครับว่ากันไปคุณผู้ชม แล้วไม่มีใครมาปลดล็อกเลยเหรอวะ โอ้อะไรวะเราไปไหนกันหมดวะ ไม่มีใครขึ้นไปปลดล็อกเลยอะไรวะผมต้องขึ้นไปเองเนี่ย เขาไปไหนวะ เอานี้ออกก่อน เอาเฮ้ย ปลดล็อกก่อนดิ แล้วก็เอานี้ออกนะครับเอานี้เก็บ เอานี้ไปเก็บมันไม่มีให้กดอ่ะ นี่เหรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันอันเดิม ปึ๊บ เดี๋ยวผมเอาออกให้มีคนยกยังอ่ะ เอาเนี่ยมีรถยกแล้วนะเอ้ยทำไมมันก็ตกจังวะ ทำไมบั๊กเหรอ ไอ้นี่ล็อกปลดล็อกไม่ได้นะไอ้ตัวนี้ปลดล็อกไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนนะปลดล็อกไม่ได้นะ ปลดล็อกไม่ได้มันปลดล็อกไม่ได้เอาแล้วไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ยางยืดเลย <laughs> ไอ้นี่ยางยืดกูอยู่ ไอ้มันอู้หรือเปล่าเนี่ยยางยืดบ้าเลยวะเนี่ย ยางยืดอู้ดิ ยางยืดอู้หรือเปล่าวะเนี่ยฮะลูกพี่ <laughs> หาทำสรรหาทำเนาะ ยกช่วยกันยกช่วยกันเอา <laughs> ยกไปทีละสองเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมลงไปเอาออกแล้วกันนะครับ ตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไปแต่ตัวเอ้ยไป แต่ตัวกล้องไม่ไปนะครับ เฮ้ย <laughs> มึงไปลงอะไรที่เดิมอีก โอเคมันต้องเอาออกอ่ะนี่ไง ปึ๊บ เอาออกดีพี่เอาแล้วมึงถอยไปไหนอะ วึบหาย นี่วิชาหายตัวนะจังงัง วิชาหายนังนะจงงง อ๋อรอผมเหรอได้ นึกว่าทำอะไร โอเคคุณผู้ชมผมพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะออกแล้วคุณผู้ชมนี่มันก็จะ5 ทุ่มแล้วนะครับ ได้เล่นก็ทีก็เอายาวเลยนะครับผมอันนี้คือบั๊กน่าจะบั๊กนะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้ามันงานไม่มีอะไรแล้วมันจะจบแล้วอันนี้ก็โอ้โหก็คือทำวนนะทำวนนะครับผมทำแบบเดิมเนี่ยวนไปจนแบบ 3-4 ชั้นอ่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผม